กันนะครับกับ EP ที่ 32 นะครับ ดูเลือดนะครับ ไม่มีกด เลือดนะครับ กดดื่มนะครับ แล้วก็กดเลือด ไป ลุยครับ อีกตัวสุดท้ายละ ปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการนะครับ ตัวสุดท้าย เอ้ย ใช่ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า 4 ตัว 4 ตัว อย่างโหด ตีผมรัวเลย นี่แน่ อุ้ยเนี่ยผมบอกนะ ถ้าเจออย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสตายสูงนะ มันหลบไม่ได้ โอ้ โชคดีเรามีเกราะ เรามีโล่นะครับ โชคดีเรามีโล่ เรียบร้อย ตายจ้ะ ตายซะเถอะ โอ้โห เวลอัพเลยอ่ะ ดูทีเป็นพันเลย นะครับ ใส่นี่ โอเค เนี่ย ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็น Sharpen นะครับ Sharpen ไปเลย เหลือตัวสุดท้ายละ ลุย นะครับ ลุย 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 พอไปแมป2เจอมอนสูงๆอ่ะ ผมบอกเลยเจอพวกบอสอ่ะ เลือดมีเป็นหมื่นก็หมด ตาย สิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตเราได้คือตัวนี้นะ ผมบอกเลย สิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตเราได้คือตัวนี้ นะครับ Dodging Death อย่างเดียวนะครับ Dodging Death อย่างเดียว มา ไปต่อ โอ้โห เป็นพันเลยอะตัวเนี้ย โหดมากว่ะ จึ๊บ โอ้โห เอาผมจะหัว ต้นเรื่องเลย โอ้โห ใส่ผมยับเลย น่าน น่าน ผมว่าแล้วเนี่ยแหละครับ คือความเจ็บปวดที่งดงาม ตายนะกู เอ้ย นี่ไง นี่ไง Dodge Death เนี่ย ที่ผมบอกให้มันช่วยชีวิตเราอะ ที่มีเลือดอยู่ 1% เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งได้นี่แหละ ช่วยชีวิตเราจริงๆ นี่แน่ โอ้โห สาธุขอให้ติดที่เถอะ โอ้ โชคดี ถ้าไม่ติดที่ผมบอกนะดอกเมื่อกี้ผมตายแน่นอน เนี่ยที่ผมเหลือ HP อยู่ 1% น่ะ แต่ผมไม่ตายปกติผมต้องตายใช่ไหม เออ เฮ้ย ตายแน่นอนอะไรเงี้ย เนี่ยแหละครับ อันนี้คือคุณสมบัติของตัวเนี้ย เนี่ย Dodging Death เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเมื่อ ศัตรูโจมตีแล้วถ้าไม่ตายนะครับ คุณมีโอกาส 50% นะที่จะรักษา HP นิดหนึ่ง HP คือแต้มเดียว โอ้โห ผมบอกโคตรโคตรเจ๋งฮะ เรียบร้อยนะครับ เหลือ HP หนึ่งจริง <laughs> ดูเลือดผมได้เลยเนี่ย ยังโหด ทีนี้ภารกิจเราหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดื่มเลือดดื่มยาได้เลย กดเลือดดื่มครับ เดิม โอเค เดี๋ยวดู quest ก่อนนะครับผม เควินนะครับ ตรงนั้น หนู ตรงนั้น ไดโดรน อันนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย มันคือตรงไหน หนังสือเหลือ2คน สร้างปราผักอลิซีความปรารถนาครั้งสุดท้าย มรดกส่วนที่3 รักษาต้นโอ๊ก เดี๋ยวดูก่อนมีตรงไหน ไปได้บ้างไหม ไปที่ East Haven ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวมันจะมีภารกิจ Origin ให้เราวิ่งวนลูปอีก ก็ต้องไปจุดเพลิงนะ เผาพวก ของกลางของแหล่งกบดานอะไรเงี้ยนะ ผมก็ดูนะฮะ ไปเลยลุย ตรงไหนเนี่ยคุยกับบ้านหลังนี้ใช่ไหม คุยกับบ้านหลังนี้นะ เนี่ยรอยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันต้องวิ่งกันเนี่ย ไม่ต้องตามรอยหรอกผมรู้จุดมันแหละ ส่วนใหญ่ quest Origin ไม่มีปัญหาหรอก ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่ะ ทุกคนน่ะ แทบจะทุกคนแหละ เล่นได้นะครับ เล่นได้ อาจจะมีตก quest รองเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมยังตกเลย quest รองบางทีผมก็จำ ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย ไอเขาให้เราหารอยใช่ไหมเนี่ยรอยมันจะอยู่ในคนนี้แหละรอย เรียบร้อย ผมมีเงินอยู่ 14,000 โอ้โห อันน้อยนิด น้อยนิดมาก เงินหายากมาก นี่ขนาดผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเพื่อนๆ ผมเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยลองดูคลิป ตั้งแต่ผมเวล0น่ะ ยันจนถึงตอนเนี้ยผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย มีแต่ซื้อไอ้ แค่อย่างเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านแวมไพร์ไอ้ตอนเกิดใหม่แค่นั้นเองนะ เงินผมแบบน้อยมากเนี่ย มันเป็นภารกิจตรงเนี้ย ภารกิจแบบโหดนะ โหดมาก โหดไม่ได้ ผมว่าไม่กลัวหรอกครับ ผมก็ไปหมดนั่นแหละ ลุยเลย เดสโกเว่นนะครับ เดี๋ยวไปแยกเขี้ยวใส่ไอ้เควินมัน นะครับ ไอ้เควินมันไม่ยอมกลับบ้าน นะครับ มันไม่ยอมกลับบ้าน เมียบอกให้กลับ เพราะเป็นห่วงมัน มันไม่ยอมกลับมาเที่ยว จัดการแม่งเลย แยกเขี้ยวใส่มันกลัวกัดมันด้วย มันหนี นะ ไอ้เควินมันหนี เควินมันจะอยู่ตรงท้ายๆเดส โกเว่นอะไรเนี่ยแหละ ป่าเดสโกเว่น เควิน ไหนอยู่ไหนเนี่ยเควินมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับเควิน ให้เพื่อนๆดูนะถ้ามาถึงตรงเนี้ย ซูมเข้ามาเลย อันเนี้ยสะพานที่หนึ่ง อันเนี้ยสะพานที่สอง นะครับ ให้เพื่อนๆมาสะพานที่สอง อย่าไปสะพานที่หนึ่งนะเนี่ยสะพานเนี้ยแม่งโหดชิบหายมันมีบูธท่าน โอ้โห ไปที ร้อง ไม่มีเชื่อเดี๋ยวผมไปเอ้ยเดี๋ยวผมไปให้ดูแต่ผมยังไม่ไปตอนนี้หรอกเดี๋ยวผมไปนั่งทำ quest กัน เอ้ยมัน โอ้19เองอ่ะไม่ให้ผมหนีเลยไม่หนีผมก็ยิงสิครับ นี่แน่ไม่ให้ผมหนีผมยิงเต ได้สอง เทิร์นหนึ่งได้สอง ลูกเทิร์นละสองลูก เติมเลือด ไม่มีเลือด กดเลย เติมครับ